ตอนแรกว่ามันมีอาการเหมือนมันตุกๆยอดมา แต่เนี้ยผมยังมีดีเลย์อยู่ก็เลยว่า
ก็คือ ครับ
ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้ครับเดี๋ยวนะพี่ขอโทษหน่อยก็คือว่าพี่อยู่นครทำสารไปแล้วเมื่อพฤษภาใช่ไหม
ครับแต่ว่ามันฝนมันตกคือแบบกลางวันมีแดดกลางตอนเย็นฝนตกตลอดเลยครับทุกวันกับทุกวันเลย
ก็คือ พี่จะมีโอกาสได้ดอกจนกว่าใบเนี้ยจะแตกแต่ว่าในขณะที่ยอดมันปีๆอ้วนๆอ่ะแล้วใบยังไม่กลางอ่ะก็ยังมีโอกาสออกดอกได้นะ
ครับ อ๋อ
ตัวดีเลลิฟอ่ะมันทำให้ยุบได้ถ้าเราฉีดตอนหางปลาทูอ่ะ
ที่มันตั้งเคียวใช่ไหม
ตอนตั้งเขี้ยวอ่ะมันจะยุบ ถ้าเกิดฉีดหางปลาทูมันจะกลางเร็ว
อ่า
คราวเนี้ย พี่ต้องประเมินว่ามันแตกมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าไม่เกิน30%ก็คือแค่ยอดบนๆอย่างเงี้ยออกดอกได้สบาย แต่
สมมติถ้าเกิดว่าได้ถ้าเกิดดอกมันมาไอ้ยอดมันมา30%แล้วเราฉีดดีเลย์เลยได้เหมือนกันไหม
ได้สองจังหวะหนึ่งก็คือตอนมันอ้วนๆอ่ะฉีดให้มันยุบไปเลย ดอกมันก็เดินได้
อ่าฮะ
จังหวะที่สองก็คือว่ามันแตกออกมาแล้วแบบไม่ไหวแล้วเงี้ยมันลงมันขึ้นยอดบนแล้วเงี้ยถ้าแค่ขึ้นยอดบนอ่ะไม่ต้องฉีดอะไรก็ออกดอกได้นะแต่ถ้ามันลงล่างด้วยอ่ะ
อ่ะ
ก็แนะนำให้เอาดีเลลีฟบวกปุ๋ยซัดเข้าไปเลย
อืม
ครับอยู่ที่ว่ามันแตกแบบไหนก็คือเอาสรุปง่ายๆก็คือว่าพี่จะมีโอกาสได้ดอกจนกว่าใบนี้จะกลางแล้วก็ถ้าใบเดินแต่ใบยังไม่กลางก็ออกดอกได้
เหมือนตอนนี้ที่ผมกังวลก็คือเหมือนฉีดสารมาคือตอนนี้ก็เกือบจะ2 เดือนแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดทำสารมาจะ2 เดือนแล้วอ่ะให้แนะนำให้เอาดีเลลีฟอ่ะซื้อเวลาไปก่อน
อ๋อ เราต้องสะสมอาหารไปด้วยนะครับถ้าอย่างนั้น
เส้นกลางใบพี่สีอะไร
มันยังไม่เข้มตันเลยครับมันใช้เวลานานมากเลยรอบนี้
มันไม่ค่อยมีแดดอย่างนั้นก็แนะนำให้เอาตัวซอร์บิทอลแล้วก็ปุ๋ยสูตร52ก็ได้ฉีดแล้วก็ลองเสริมแคลฉีดชาร์จไปเลย ที่แนะนำให้ใช้ซอร์บิทอลด้วยเพราะว่าใบมันไม่ยอมตันบางทีมันไม่มีแดดบางทีความเข้มของแสงมันน้อยมันก็เข้มช้า
อ๋อ อ๋อ แล้วเราต้องฉีดถี่แค่ไหนครับถ้าอย่างนั้น
ก็ลองดูสัก5 วันหนหนึ่งก่อนลองฉีดหนหนึ่งดูก่อนว่ามันเป็นแบบไหน
อ๋อ แต่ว่าสภาพใบผมยังดู สมบูรณ์ดีเลยตอนนี้ก็เลยคิดว่าถ้าใบมันไม่ยอดไม่มาก็น่าจะยังออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเส้นกลางใบพี่สีอะไรถ้าเส้นกลางใบพี่ยังไม่เหลืองฉีดสะสมได้อีกแต่ถ้าเหลืองแล้วไม่ต้อง คือใบมันจะเป็นแบบเหมือนเส้นขีดๆเหมือนก้านใบก้านข้างๆด้วยมันจะเด้งออกมาเลยถ้าเด้งลอยแบบนั้นไม่ต้องฉีดแล้วสะสมอ่ะ
อ๋อแปลว่าพร้อมได้ตอนนี้
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ลอยออกมาแนะนำให้ฉีด
อ๋อก็แนะนำให้ฉีดต่อ
มันเงาไหมต้องดูด้วยว่ามันเงาหรือไม่เงาถ้าเงา
เงาเงาครับตอนนี้เงาวิบวับเลย
ถ้า ถ้าเงาแปลว่ายังออกไม่ได้หรอก
อ๋อเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ใบผมดูใบประมาณสามใบสุดท้ายเนี่ยตอนเราไปรูดอะ มันยังมีความหนืดอยู่เลยครับ
ต้องลื่นฮะถ้าลื่นจะออกง่ายแต่ถ้าเกิด3ใบสุดท้ายมันไม่ถึง30%มันก็ออกได้เข้าวิธีการเราพอดีก็คือว่าไม่เกิน30%ไง คือ
โอเค
ถ้าใบแตกไม่เกิน30%ออกดอกได้ ถ้าใบใหม่ยังไม่เข้มอ่ะ แต่ใบใหม่ไม่เกิน 30% ก็ออกได้ พี่ไม่งงเนาะ
ครับครับไม่งงครับ
ถ้ายอดมันอ้วนๆทำสารมา2 เดือนแล้วเอาดีเลย์ตบให้มันหยุดไปได้ซื้อเวลาได้ แต่ถ้าเกิดมัน
อ๋อฮะ
ปีกยอดบนๆออกมาแล้วเอาดีเลย์บวกปุ๋ยยัดเข้าไปก็ได้แต่ถ้าแต่แค่ยอดๆไม่เป็นไรเอาจริงๆไม่ต้องฉีดอะไรเลยก็ได้
อ๋อครับ
แต่ถ้ามันลงข้างล่างแนะนำให้เอาดีเลย์บวกปุ๋ยยัดมันไปเลย
อ๋อครับ
ซื้อเวลาก่อนที่มันจะแตกจริงแล้วเราจะไม่ต้องมานั่งทำสารใหม่
เออโอเค
ครับผม
อันนี้ผมจะได้มันมั่นใจขึ้นเยอะเลยพี่
โอ้ครับเพลงๆครับผม